สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง Wi-Fi ครับ มาตรฐาน Wi-Fi นะครับ มีการเปลี่ยนชื่อใหม่เมื่อปีคศ สองพันสิบแปด ครับ ได้มีการเปลี่ยนจากรหัสยาวๆเป็นตัวเลขนะครับ แต่ก่อนเราเคยได้ยินชื่อก็คือ ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง B A G ใช่ไหมครับ วันนี้เขามีการเปลี่ยนใหม่เป็นตัวเลขแทน อย่างเช่น มาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง B ก็เป็น Wi-Fi หนึ่ง นะครับ มาตรฐาน A ก็เป็น Wi-Fi สอง มาตรฐาน G ก็เป็น Wi-Fi สาม นะครับ มาตรฐาน N ก็เป็น Wi-Fi สี่ มาตรฐาน เอ ซี ก็เป็น Wi-Fi ห้า นะครับ ปัจจุบันนี้คือมาตรฐาน เอ เอ็กซ์ ครับเขาเรียกว่า Wi-Fi หก นะครับ เรามาพูดคุยกันต่อครับ เอ๊ะ Wi-Fi แต่ละ Wi-Fi นั้นมีมาตรฐานอะไรบ้างนะครับ โอเค มาดูตรงนี้ครับ มาตรฐาน Wi-Fi ไอ ทริปเปิล อี แปดหนึ่งหนึ่ง บี คือเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ บนคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ ความเร็วในการรับส่งข้อมูลอยู่ที่ สิบเอ็ด เมกะบิต per second ครับ และมาตรฐาน Wi-Fi สอง หรือ แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง เอ ครับ เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เช่นกันครับ บนคลื่นความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ความเร็วในการรับส่งข้อมูลอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เมกะบิต per second ครับ และ Wi-Fi สาม ครับ คือมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง จี ครับ เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสาม นะครับ บนคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ความเร็วในการรับส่งข้อมูลคือ ห้าสิบสี่ เมกะบิต ครับ จากนั้นครับ Wi-Fi สี่ คือมาตรฐาน N ครับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็น นะครับ เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเก้า ครับ บนคลื่นความถี่ สอง คลื่นความถี่ครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ ความเร็วสูงขึ้นครับ เป็น หกร้อย เมกะบิต per second ครับ และก็ Wi-Fi ห้า ครับ เป็นคลื่น อ่า เป็นมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง เอ ซี ครับ เมื่อปี สองพันสิบสาม ครับ บนคลื่นความถี่ สอง ย่านเหมือนกันครับ คือ สองจุดสี่ และก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงขึ้นครับ เป็น หนึ่งจุดสาม กิกะบิต per second เลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันนี้ครับ เป็นมาตรฐานที่มากขึ้นนะครับ เป็น Wi-Fi หก ครับ เป็นมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ ครับ เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพัน โทษทีครับ สองพันสิบเก้า บนคลื่นความถี่ สอง ย่านความถี่เหมือนกันครับ แต่ความเร็วในการรับส่งข้อมูลถึง สี่ เท่าครับ ก็คือ สามจุดห้า โทษทีครับ ตรงนี้เป็นกิกะบิตนะฮะ กิกะบิต per second ทีเดียวนะครับ ลองมาดูตรงนี้ครับ มาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี กับมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง เอ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งจะเป็นความถี่อยู่ที่ไอเป็น Wi-Fi ห้า กับ Wi-Fi หก ความแตกต่างกันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ว่าถ้าเป็น แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง เอ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ เวลามีการใช้งานนะครับ ถ้าเป็น Wi-Fi หก แล้วนะครับ เขาจะไม่มีการ fix Channel หรือ fix ช่องสัญญาณนะครับ นั่นหมายความว่าทุกช่องสัญญาณนะครับในมาตรฐานตัว วี หก นี่นะครับ จะสามารถใช้มีการรับส่งข้อมูลได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับ การรับส่งข้อมูลในรูปแบบของ Wi-Fi นั้นค่อนข้างที่จะมหาศาลนะครับ เพื่อจะมารองรับการทำงานที่ดีขึ้นนะครับ นั่นคือเวอร์ชันหก นะครับ ต่อมาครับมีการพัฒนาถึงเวอร์ชัน หก อี ครับ หก อี มีการเพิ่มช่องสัญญาณที่เป็นคลื่น แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ อีก สิบสี่ ช่องสัญญาณ และมีคลื่น หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์อีก เจ็ด ช่องสัญญาณนะครับ บนมาตรฐานนะครับที่เป็นอะไรครับ ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ เหมือนเดิม แต่บนคลื่นความถี่อยู่ที่ หก กิกะเฮิรตซ์ครับ นี่คือสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาจาก ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง เอ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นมาตรฐาน Wi-Fi หก อี ครับ เป็นไงบ้างครับ เวลาเราใช้งานณโลกปัจจุบันนี้นะครับ การทำงานอินเทอร์เน็ตมีสิ่งที่ต้องพัฒนามากขึ้น ส่งสัญญาณมากขึ้น ส่งข้อมูลมากขึ้น จำเป็นต้องมีอุปกรณ์และรูปแบบการรับส่งสัญญาณข้อมูลที่รวดเร็วนะครับ เราจะตรวจสอบยังไงครับ เวลาเราอยากรู้ว่าเครื่องเรานี่นะครับ อยู่บน Wi-Fi มาตรฐานอะไรนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือคลิกเมาส์นะครับ อยู่ฝั่งขวามือบน Taskbar นะครับ แล้วเลือกสัญญาณ Wi-Fi กำหนดค่าดูที่ Property นะครับ เขาก็จะบอกครับว่า Wi-Fi เราอยู่บน bandwidth ที่อยู่มาตรฐานของอะไรครับ มาตรฐาน Wi-Fi เวอร์ชันไหนนะครับ อย่างนี้เห็นไหมฮะ บอกว่าเป็น Wi-Fi เวอร์ชันสี่นะครับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง เอ็น นะครับ แล้วก็ bandwidth อยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้คือรูปแบบของกระบวนการในการตรวจสอบ Wi-Fi นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ หวังว่าฟังแล้วคงจะได้คำตอบและก็คงเข้าใจนะครับ พยายามอธิบายให้สั้นที่สุดและกระชับที่สุดครับ สวัสดีครับ